สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเล่นอินโทรเพลงฟ้าฮ้องบึ้มนะครับ ของพี่จินตหรา พูนลาภนะครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ F minor นะครับ ขึ้นมาตอนแรกก็ สไลด์นะครับ สไลด์จากสายที่ 1 ช่องที่ 8 ครับ 8 มา 13 ครับ แล้วก็มาเล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 9 ก็คือเล่นอยู่ในคอร์ด B minor อยู่ คอร์ด F minor อยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงมาเล่นที่สายที่ 1 นะครับ นิ้วชี้นะครับ สายที่ 1 ช่องที่ 8 ครับ แล้วก็เล่น hammer on ไปที่สายที่ 2 ช่องที่ 9 เป็น 9 11 พอเล่น hammer on เสร็จแล้วก็ลงมาเล่นที่สายที่ 1 นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาลงเล่นที่สายที่ 1 นะครับ รัวปิกที่สายที่ 1 ช่องที่ 8 สไลด์จาก 8 ไป 13 แล้วก็สไลด์กลับคืนมาจาก 13 มา 8 แล้วก็เล่นเหมือนเดิมครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือเล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 9 ลงมาเล่นสายที่ 1 ช่องที่ 8 แล้วก็ hammer on นิ้วกลางนะครับ สายที่ 2 ช่องที่ 9 มา 11 ขึ้นมาเล่นสายที่ 3 ช่องที่ 10 แล้วก็เล่น hammer on อย่างนี้นะครับ ก็คือเล่นเล่นเล่นแล้วก็ตบนิ้วก้อยเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเล่น ที่สายที่2อยู่นะครับ ช่องที่9นิ้วก้อยนะครับ รัวปิกนะครับ แล้วก็ กดเกี่ยวออก เกี่ยวที่สายที่2นะครับ ช่องที่6นะครับ นิ้วชี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่นะครับ นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเล่น ก็คือเล่นที่สายที่3ช่องที่8อยู่นะครับ8ไปที่10นะครับ hammer on ไปนะครับ แล้วก็ลงมาเล่นที่สายที่2ช่องที่8ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเล่น นะครับ ก็คือเล่นที่สายที่3ช่องที่10ดีด2ครั้งนะครับ แล้วก็เล่นที่สายต่อจากนี้ก็จะเล่นที่สายที่2ช่องที่11แล้วก็สายที่1ช่องที่8จบที่สายที่3ช่องที่10นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเล่น นะครับ ก็เริ่มจาก สายที่1นิ้วชี้สาย1ช่องที่8และสายที่2ช่องที่11นะครับ แล้วก็ เริ่มจากแล้วก็สายที่2นะครับ ช่องที่11นิ้วก้อย สายที่2ช่องที่11แล้วก็นิ้วกลางสายที่2ช่องที่9นะครับ จะเล่นเป็นคู่นะครับ คู่แรกก็จะเล่นที่สายที่1นะครับ สาย1ช่องที่9กับสายที่2ช่องที่11นะครับ คู่ที่2ก็จะเล่นที่สายที่2ช่องที่11และก็สายที่2ช่องที่9นะครับ คู่ต่อมาก็เล่นที่สายที่2ช่องที่9มา8นะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเล่นคู่ที่สายที่2ช่องที่8แล้วก็สายที่3ช่องที่10อย่างเงี้ย ก็จะเล่นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น ช้าๆให้ดูตั้งแต่แรกเลยแล้วกันครับ นะครับก็จะ จบที่สายที่3นะครับก็คือยังเล่นอยู่ในคอร์ดนะครับ คอร์ด F minor ก็จะจับอย่างนี้นะครับ จับที่ช่องที่8นะครับ ถ้าเราเล่นโดยไม่ทาบนิ้วชี้เราก็จะจับอย่างนี้ครับ นิ้วชี้สายที่1ช่องที่8นิ้วกลางสายที่2ช่องที่9นิ้วนางสายที่3นิ้วนางสายที่4นะครับช่องที่10แล้วก็นิ้วก้อยสายที่3ช่องที่10จับอย่างนี้ นะครับ แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งก็จะจับเหมือนคอร์ดทาบอย่างนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องที่13อย่างนี้นะ แล้วก็คอร์ดอีกตรง ช่องหนึ่งนะครับ ก็จะเล่นF sharp ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จับในลักษณะคอร์ด D minor นะครับ ลักษณะนี้ นะครับ แต่เราจะเล่นที่ สายที่ 4 ด้วยนะครับ ก็เลยต้องจับในลักษณะนี้นะครับ ก็จะอยู่ใน รูปแบบฟอร์มคอร์ดในคอร์ด B minor คอร์ด D minor นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ในช่องที่ 4 นิ้วชี้นะครับ แล้วก็ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ F minor ก็จะอยู่ในช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ นะครับ ถ้าเรารู้วิธีการจับคอร์ดในลักษณะหลายประมาณ 3-4 รูปแบบนี้เราก็จะสามารถ เข้าใจว่าลูกโซโล่มันมาได้ยังไงนะครับ ก็มันก็จะอยู่ในคอร์ดนี่แหละครับ ใน ลักษณะแบบพื้นฐานนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดที่ รูปกระดิ่งที่อยู่ข้างๆใน ช่องในรูปติดตามนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ